ตอนที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กลับบ้าน ท่านแม่หิวข้าว เด็กหญิงกระพริบตาพลางพูดอย่างงุนงง ดวงตาสุกใส เปี่ยมไปด้วยความไม่เข้าใจมองไปทางเฟิ่งจิ่ว สตินางนั้นฟังแล้วขอบตาแดงขึ้นมายังควบคุมไม่อยู่ แม่จะพาเจ้ากลับบ้าน ทำของอร่อยให้เจ้ากินนะ พูดแล้วนางก็คารวะเฟิ่งจิ่วทั้งที่ยังอุ้มบุตรสาวอยู่ ขอบคุณแม่นางมาก ขอบคุณแม่นางมาก เฟิ่งจิ่วยิ้ม มองนางพาบุตรสาวจากไปคราวนี้ค่อยเดินไปทางร้านค้าแห่งนั้น หยิบเหรียญทองวางไว้บนโต๊ะสองเหรียญจากนั้นจึงเดินจากไปบ้าง จากนั้นหลายวันหลังนางช่วยทหารหลายนายบนภูเขาเรียบร้อย บนท้องฟ้าก็ปรากฏวังวนหนึ่งดูดนางเข้าไป ฮ่าฮ่ากลับมาแล้วหรือ ราชาโอสถมองเฟิ่งจิ่วที่ปรากฏตัวตรงหน้าพร้อมเสียงหัวเราะ เขาลูบเคราพลางยิ้ม เจ้าไปคราวนี้เกือบหนึ่งเดือนเชียว อาจารย์ที่บ้านข้าเกิดเรื่องข้าต้องไปแล้ว เฟิ่งจิ่วมองเขาแล้วพูดไปตามตรงไป ไว้เช่นนี้เชียวหรือ ข้ายังไม่ได้เริ่มสอนอะไรเจ้าเลย ราชาโอสถมุ่นคิ้วกล่าว แต่เห็นสีหน้าเฟิ่งจิ่วดูไม่เหมือนกำลังล้อเล่นจึงลูบเคราครุ่นคิด ต้องไปจริงๆหรือ เฟิ่งจิ่วพยักหน้า ต้องไป เห็นดังนั้นแล้วราชาโอสถพยักหน้าเช่นกันได้ พรุ่งนี้ข้าจะไปส่งพวกเจ้าไปก็แล้วกัน ข้าอยากไปตอนนี้ เฟิ่งจิ่วพูดพร้อมมองเขา เห็นเขามองมาด้วยความประหลาดใจจึงกล่าวหลายวันก่อน ข้าได้รับข่าวจากคนที่บ้านสถานการณ์ไม่สู้ดีเป็นอย่างยิ่ง ข้าเสียเวลามาหลายวันแล้วจะช้าไม่ได้อีก ราชาโอสถฟังจบก็มุ่นคิ้วในเมื่อเป็นเช่นนั้น เจ้าไปเรียกคนของเจ้ามาเถอะ ขอบคุณอาจารย์มาก เฟิ่งจิ่วประสานมือกล่าวขอบคุณจากนั้นเดินไปอย่างรวดเร็ว ช่วงนี้พวกตู้ฝานฝึกบำเพ็ญอยู่ เพิ่งได้ออกมาข้างนอกไม่กี่วันระหว่างนี้ พลังของพวกเขาเพิ่มขึ้นไม่น้อยเลย ด้วยเหตุนี้ตอนพวกเขาเห็นเฟิ่งจิ่วรีบร้อนมาหาพวกเขาจึงอดไม่ได้ที่จะก้าวไปต้อนรับนางด้วยรอยยิ้ม นายหญิง เฟิ่งจิ่วมองพวกเขาครั้งหนึ่งเห็นคลื่นปราณบนกายพวกเขาขยับเคลื่อน พลังของทุกคนเพิ่มขึ้นแล้ว ในใจรู้สึกประหลาดอยู่บ้าง แต่บนใบหน้ากลับเรียบสงบเหมือนปกติ ไม่แสดงสีหน้าอะไรชัดเจนเพียงสั่งว่าเก็บข้าวของแล้วตามข้าไป ฟังดังนั้นแล้วพวกตู้ฝันสบตากันครั้งหนึ่งเห็นเพียงสีหน้านางเคร่งขรึมเล็กน้อย ทันใดนั้นพวกเขาก็กลับไปเก็บข้าวของแล้วออกมาอย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึงข้างนอกตู้ฝานก็ถามขึ้นอย่างอดไม่ได้ นายหญิง เกิดเรื่องอะไรขึ้นใช่หรือไม่ อืม เกิดเรื่องที่จวนพวกเหลิงวานและผู้โสเมยล้วนได้รับบาดเจ็บหนัก เฟิงเจียวกล่าวพร้อมกันนั้นก็พาพวกเขาเดินไปหลังเขากล่าวว่า เมื่อครู่ข้าบอกกับอาจารย์แล้วเขารับปากว่าจะส่งพวกเราไป ได้ยินว่าแม้แต่ผู้โสเมยก็ได้รับบาดเจ็บหนัก สีหน้าของหลายคนพลันเครียดเกร็งขึ้นอย่างควบคุมไม่อยู่ พลังของผู้โสเมยกล้าแกร่งขนาดนั้นอีกทั้งมีหงไฟคอยคุ้มครองจวน กระนั้นก็ยังได้รับบาดเจ็บหนักหรือ เห็นทีความแข็งแกร่งของศัตรูจะแตกต่างจากในอดีต ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้พวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง ด้วยความกังวลใจฝีเท้าพวกเขาจึงรีบร้อนเป็นอย่างยิ่งจนกระทั่งมาถึงหลังเขา เห็นราชาโอสถยืนรอพวกเขาอยู่ตรงนั้น คารวะราชาโอสถพวกตู้ฝันคารวะอย่างนอบน้อมครั้งหนึ่ง แม้ชีวิตขณะอยู่ที่นี่จะยากลำบากแต่พลังของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างแท้จริง เรียกได้ว่าล้วนเป็นความพยายามของราชาโอสถ อืม ราชาโอสถตอบรับชำเลืองมองพวกเขาจากนั้นก็ยกมือทำท่าทางไปยืนตรงค่ายกลนั้น คราวนี้พวกตู้ฝานถึงมองเห็นค่ายกลเหนือผืนหญ้า พวกเขารีบสาวเท้าเดินเข้าไปตรงนั้นทันที ตอนที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ส่งไป เจ้าตามข้ามาราชาโอสถกวักมือบอกให้เฟิ่งจิ่วตามเขาไป เฟิ่งจิ่วตามไปก่อนถามอาจารย์ ราชาโอสถมองนางถอนหายใจเสียงเบา เจ้าเป็นคนที่มีวิชาแพทย์และมีพรสวรรค์ด้านการหลอมโอสถมากที่สุดที่ข้าเคยพบเดิมทีข้าอยากให้เจ้ารับช่วงต่อหุบเขาราชาโอสถ อยากถ่ายทอดความสามารถทั้งชีวิตของข้าให้เจ้า ไม่คิดเลยว่าเจ้าต้องจากไปแล้ว เฟิ่งจิ่วฟังแล้วพลันเงียบไปไม่ได้พูดอะไร เดิมคิดช่วยเจ้าบรรลุขั้นพลังในตอนนี้ แต่ตอนนี้ไม่อาจทำได้แล้ว ขณะอาจารย์ก็ยังเตรียมของบางอย่างไว้ให้เจ้าด้วย เขาพูดพร้อมกับหยิบแหวนห้วงมิติวงหนึ่งออกมาในห้วงมิติ ข้างในนี้บรรจุตำราแพทย์เอาไว้ มีบันทึกหลอมโอสถของข้าอยู่ อีกทั้งยังมีประสบการณ์ของข้าอยู่จำนวนหนึ่งด้วย รวมไปถึงโอสถที่เจ้ายังไม่ได้หลอมอีกหลายชนิด โอสถเหล่านั้นข้ามอบให้เจ้าไว้ใช้ในยามคับขันหลังจากเจ้ากลับไปแล้ว หากมีเวลาต้องฝึกฝนหลอมโอสถให้ดี อย่าทำให้อาจารย์ผิดหวังเจ้าค่ะข้าทราบแล้ว อาจารย์วางใจได้นางรับแหวนห้วงมิติวงนั้นมา เก็บเข้าไปในห้วงมิติของตนจากนั้นก็มองชายชราตรงหน้าไม่รู้เหมือนกันว่าในหัวใจรู้สึกอย่างไร ตั้งแต่มาที่นี่นางไม่เคยทำอะไรเพื่อเขา กลับกันเขากลับทำให้ความสำคัญกับนาง นางละอายใจอยู่บ้างจริงๆ บัดนี้ นางรับของขวัญจากเขาแล้วยิ่งไม่รู้ว่าควรมอบอะไรให้เป็นการตอบแทนถึงจะดีพอ โอสถหรือระดับโอสถของเขาสูงกว่านางมากโขย่อมไม่เห็นค่าโอสถเหล่านั้นของนาง สมุนไพรวิญญาณหรือในหุบเขาราชาโอสถแห่งนี้ไม่มีสมุนไพรวิญญาณล้ำค่าชนิดใดอีกเล่า คิดไปคิดมาแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร นางจึงรู้สึกละอายใจเช่นเดิม อาจารย์ หากวันหน้าข้าอยากกลับมาข้าควรกลับมาอย่างไร หลังจากลังเลอยู่นานนางจึงถามออกไป หากมีโอกาสนางอยากกลับมาเยี่ยมเขามอบสุราดีให้เขาหน่อย ได้ฟังดังนั้นแล้วราชาโอสถเผยรอยยิ้มออกมา ในแหวนห้วงมิติที่มอบให้เจ้ามีแผนที่ค่ายกลอยู่ ถึงเวลาแล้วเจ้ามาที่นี่ ผ่านแผนที่ค่ายกลได้อีกอย่าง ข้าเตรียมแผนที่ค่ายกลไว้ข้างในนั้นให้เจ้าด้วย ฝึกฝนให้คุ้นชินเสียเถอะสถานที่กว้างใหญ่เช่นนี้ เจ้าจะไปที่ใดก็ได้ตามใจชอบ เฟิงจิ๋วได้ยินพลันตาเป็นประกายแผนที่ค่ายกลนั้นร้ายกาจเช่นนั้นเลยหรือ หากไปโลกเบื้องล่างได้ก็ใช้ได้ใช่หรือไม่ แน่นอน ขอเพียงเจ้าฝึกฝนแผนที่ค่ายกลจนเข้าขั้น ก็จะเป็นเหมือนข้า ส่งเจ้าไปที่ไหนก็ได้ตามใจชอบ ราชาโอสถลูบเข่าพลางกล่าวจากนั้นจึงมองนางเอาละข้าไม่มีอะไรจะพูดแล้วกลับไปแล้วก็ค่อยค่อยดูแล้วกัน อาจารย์ข้าอาศัยอยู่ที่จวนตระกูลเฟิ่งแห่งเมืองสีทิศ วันหน้าหากท่านไปเมืองสีทิศก็ไปหาข้าที่บ้านนะ นางเผยรอยยิ้มจริงใจขณะเดียวกันก็มอบหยกสื่อสารไว้ให้เขาอีกทั้งยังรับป้ายหยกสื่อสารของเขาไว้เช่นกัน เมื่อถือป้ายหยกในมือราชาโอสถก็พยักหน้าอาจารย์รู้แล้ว หลังจากเฟิ่งจิ่วคารวะเขาคราวนี้นางหมุนกายเดินเข้าไปในค่ายกล ยืนอยู่ด้วยกันกับพวกตู้ฝัน ราชาโอสถเข้าไปปลุกค่ายกลส่งพวกเขาจากไปด้วยตนเอง เห็นแสงสว่างว่าผ่านวังวนที่ปรากฏกลางอากาศดูดพวกเขาเข้าไป เขามองด้วยความอาลัยอาวรณ์อยู่บ้างกระทั่งวังวนนั้นหายไปแล้วถึงได้ตอนสายตากลับมาจากกันครั้งนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าครั้งหน้าจะยังมีโอกาสได้พบกันอีกหรือไม่ ราชาโอสถยืนอยู่กลางหลังเขาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เขาจะเดินไปยังจุดที่วางเตาโอสถเอาไว้ เมื่อตีเตาโอสถเบาแล้ว เขาจึงจากไปอย่างเชื่องช้าพร้อมมือไพล่หลังเดินไปยังถ้ำของตนเอง อีกด้านหนึ่งพวกเฟิ่งเจียวล่อนลงบนพื้นอย่างมั่นคง หลังจากแรงส่งของค่ายกลหมดลง